ครับวันนี้เราก็จะมาดูการ ปลดล็อกกระดูกคอนะฮะ พอเราคลายกล้ามเนื้อ พอเราคลายกล้ามเนื้อฐานคอเสร็จแล้วนะครับ บริเวณกล้ามเนื้อที่เกร็งอยู่เนี่ย ก็จะนิ่มลงนะฮะหรือว่าคลายตัวแล้วเนี่ยเราก็จะ ปลดล็อกกระดูกคอนะฮะขั้นตอนแรกก็คือให้คนไข้ปล่อยตัวตามสบายเลยฮะไม่ต้องเกร็งนะครับ จากนั้นนะฮะ เอียงคอคนไข้ครับหมุนคอ ไปให้สุดเลยนะฮะ ค่อยๆนะครับ จากนั้นให้คนไข้หงายแหงนคอนิดนึงนะฮะ ใช่ครับ คนไข้ปล่อยตัวตามสบายเลยนะฮะไม่ต้องเกร็งครับ การปลดล็อกกระดูกคอนะฮะควรจะปลดสองข้างนะครับถ้าปลดข้างเดียวเนี่ย กระดูกคออีกอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ปลดนะฮะก็จะมีอาการเกร็งขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ เอียงคอไปให้สุดเลยครับ แหงนคอนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องเกร็งนะฮะ เสร็จแล้วก็ยืดกระดูก ฐานคอนะฮะแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อฐานคอด้วยครับโดยท่านี้นะฮะหนึ่งสองสาม